สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอาแล้ว วิษณุชี้ช่อง ประยุทธ์ นายกเกิน แปด ปี เผยอาจมีคนร้องให้อยู่ต่อ ไม่นับรักษาการ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นนายกได้อีกแค่ สอง ปีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อเท็จจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ โดยนายวิษณุย้อนถามว่าแล้วทำไมจะไม่ยุติ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีนักกฎหมายระบุว่าเมื่อถึงเวลานั้นอาจตีความได้เกิน สอง ปี นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีอะไรจะตีความแล้ว ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเริ่มต้นเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเหตุที่เริ่มวันนั้นอธิบายชัดเจนศาลไม่ได้บอกว่าจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่ศาลบอกว่าเริ่มเมื่อใดและเมื่อระบุจุดเริ่มต้นก็จะเข้ามาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ ที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ทั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง ถือว่าเป็นข้อยุติ โดยสิ้นเชิง เมื่อถามว่าหากพลเอกประยุทธ์สามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งพอถึงปี สองห้าหกแปด ไม่จำเป็นต้องตีความอีกใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ต้องร้องแล้วแต่อาจจะร้องกันอีกอันนี้คือผมหาเรื่องพูดเพราะในมาตรา หนึ่งห้าแปด เขาบอกว่า แปด ปีไม่ได้นับเวลารักษาการสมมติว่ามีการรักษาการ ห้า เดือน แปด เดือน สิบ เดือนแต่บางคนอาจบอกว่า ต้องออกเลยครบ แปด ปี จากที่ศาลบอกให้เริ่มนับขณะที่อีกฝ่ายบอกไม่ออกยังไงก็ต้องอยู่ เมื่อถามว่านักกฎหมายบางคนยังอ้างมาตรา หนึ่งห้าเก้า ที่ระบุถึงกระบวนการได้มาของนายกตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ อาจทำให้ตีความให้อยู่ต่อไปอีกได้นายวิษณุกล่าวว่าใช่แต่ตนน่ะมองว่าเป็นประเด็นเล็กๆไม่ใช่เรื่องใหญ่พอแล้วไม่ต้องอยู่ได้แล้วความคืบหน้าก้าวไกลจับมือฝ่ายค้านซักฟอกตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ชี้รัฐบาลล้มเหลวแก้น้ำท่วมกราดยิงซัดปมเงินบริจาคสามล้านพลังประชารัฐ นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คาดว่าจะยื่นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อสกัดไม่ให้ยุบสภาก่อนว่าแนวโน้มของรัฐบาลนี้อยู่ในช่วงเอาตัวรอดโค้งสุดท้ายซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านยังเหลือการอภิปรายตามมาตรา หนึ่งห้าสอง เพื่อนำปัญหามาสะท้อนให้กับพี่น้องประชาชนและการอภิปรายในครั้งนี้เข้าใกล้การเลือกตั้งใหม่ การหยิบยกประเด็นต่างๆเช่นเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูกลุ่มทุนจีนบริจาคเงินสามล้านบาทให้กับพรรคพลังประชารัฐ และการบริหารจัดการน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดที่ไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากรัฐบาลขาดเสถียรภาพนี่คือความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากจับสถานการณ์ได้จะพบว่ากำลังวางแผนไทม์ไลน์แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายและ มีแผนจะยุบสภาในช่วงปีใหม่ซึ่งจะเป็นช่วงเดียวกันกับการแข่งขันฟุตบอลโลกทำให้พี่น้องประชาชนเปลี่ยนความสนใจจากการเมืองมาเป็นสนใจด้านกีฬาอีกอย่างหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่รัฐบาลกำลังปูทางแจกของขวัญปีใหม่ โดยการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจนถือเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าให้กับพรรคแกนนำรัฐบาลหรือพรรคพลังประชารัฐ ไทม์ไลน์จะเป็นการแจกปุ๊บยุบสภาทำให้ประชาชนจดจำการแจกในครั้งนี้ได้และเลือกเขามาอีกแต่ผมน่ะไม่เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นแบบนั้นนายณัฐชากล่าว ความคืบหน้าล่าสุดสุธรรมฟันธงเปิดสภาได้เห็นเรือแปะล่มนับถอยหลังยุบสภาได้เลย สุธรรมฟันธงเปิดสภาหนึ่งพฤศจิกายนจะได้เห็นเรือแปะล่มเตรียมนับถอยหลังยุบสภาได้เลยชี้ปัญหาเกิดจากสสรัฐบาลไม่สนับสนุนแล้วส่วนประชาธิปัตย์อยู่ในสภาวะ เรือโบราณแตก สามสิบ ตุลาคมนายสุธรรมแสงประทุมสมาชิกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองว่าสัญญาณบอกเหตุจากพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆมีปัญหาแสดงถึงเสถียรภาพของรัฐบาลกำลังสั่นคลอนการที่นายไตรรงค์สุวรรณคีรีทิ้งพรรคประชาธิปัตย์โดยมีภาษากายและ ภาระทางใจที่จะไปหนุนช่วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สืบทอดอำนาจต่อไปเป็นเรื่องที่ไม่แปลกประหลาดสำหรับตนซึ่งสังคมทั่วไป ได้รับรู้ดีว่านายไตรรงค์และแกนนำคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีส่วนสำคัญสร้างทฤษฎีสมคบคิดกับพลเอกประยุทธ์สร้างกปปส.ขึ้นมาปิดเมืองหลวงเพื่อสร้างเงื่อนไขให้พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ การกระทำเช่นนี้ส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์ที่เก่าและแก่อยู่แล้วอยู่ในสภาวะเสื่อมโทรมจนเหลือแต่ซากอยู่ในภาวะเรือโบราณแตก สมาชิกหลายคนได้หอบเอาซากเรือเก่ากำลังไปให้หมอผีปลุกเสกใหม่ในชื่อรวมไทยสร้างชาติเป็นการเอาซากไดโนเสาร์มาทาสีและปลุกเสกใหม่ ที่มีหมอผีใช้เวทมนต์ในยุคโบราณมารีไซเคิลใหม่ ถือเป็นวิถีทางที่ท่านเคยใช้หาอยู่หากินเลี้ยงชีพสร้างตัวมาจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งที่จะมาถึง ท่านฤาษีนกแคท อันหมายถึงฤาษี ที่ดูมีภาพดีแต่ประพฤติตัวไม่มีศีลไม่ยึดธรรม แค่เหตุผลที่อ้างว่าทหารแบบพลเอกประยุทธ์มีคุณูปการต่อประเทศมากกว่าจอมพลป.พิบูลสงครามก็นับว่าเพี้ยนสุดๆแล้วดังนั้นการเปิดสภาผู้แทนราษฎรในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเราจะได้เห็นเรือแปะล่มเพราะคนบนเรือนั้นเลิกตามใจแปะนับถอยหลังสู่การยุบสภาโดยเกิดปัญหาจากสสรัฐบาลไม่สนับสนุนรัฐบาลนายสุธรรมกล่าวความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลมองโค้งสุดท้ายรัฐบาลงัดแน่กลยุทธ์แจกปุ๊บยุบสภาหวังคะแนนเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครและโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คาดว่าจะยื่นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเพื่อสกัดไม่ให้ยุบสภาก่อนพรรคก้าวไกลเตรียมประเด็นใดไว้เป็นพิเศษหรือไม่และมีไม้เด็ดให้กับประชาชนสนใจในประเด็นที่จะอภิปรายอย่างไรว่าแนวโน้มของรัฐบาลนี้อยู่ในช่วงเอาตัวรอดโค้งสุดท้ายซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านยังเหลือการอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองเพื่อนำปัญหามาสะท้อนให้กับประชาชนและอภิปรายครั้งนี้เข้าใกล้การเลือกตั้งใหม่ การหยิบยกประเด็นต่างๆเช่นเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูกลุ่มทุนจีน บริจาคเงินสามล้านบาทให้กับพรรคพลังประชารัฐและการบริหารจัดการน้ำ ในหลายจังหวัดที่ ไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากรัฐบาลขาดเสถียรภาพนี่คือความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากจับสถานการณ์ได้จะพบว่าเขากำลังวางแผนไทม์ไลน์แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายและมีแผนที่จะยุบสภาในช่วงปีใหม่ ซึ่งจะเป็นช่วงเดียวกันกับการแข่งขันฟุตบอลโลกทำให้พี่น้องประชาชนเปลี่ยนความสนใจจากการเมืองเป็นการสนใจด้านกีฬาอีกอย่างหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่รัฐบาลกำลังปูทางแจกของขวัญปีใหม่โดยการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ถือเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าให้กับพรรคแกนนำรัฐบาลหรือพรรคพลังประชารัฐไทม์ไลน์จะเป็นการแจกปุ๊บยุบสภาทำให้ประชาชนจดจำการแจกในครั้งนี้ได้ และเลือกเขาเข้ามาอีกแต่ผมน่ะไม่เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นแบบนั้นนายณัฐชากล่าว